สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องแม่หมูพาโชคเนาะค่ะแม่หมูก็ขอยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะเข้าสู่ช่องแม่หมูพาโชค เด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้แม่หมูสิพามาตามหาแนวทางเนาะค่ะ แนวทางความฝันเนาะค่ะ คุณได้ยินข่าวว่าคุณแม่เพิ่นฝันดีเนาะค่ะ ฝันว่าคุณพ่อที่เสียชีวิตได้มาบอกโตเดียวโคโลว่าซั่นท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้แม่หมูสิพามาตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าคุณแม่เพิ่นสิให้แนวทางความฝันโตใดเนาะค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วแม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้แม่หมูได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆจากทางช่องแม่หมูเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
อุ้ย
ะ
มื้อนี้ก็ได้สองเด้งเลยเนาะค่ะเนาะแม่เกดมื้อนี้เฮามาหาคุณแม่
ะ ค่ะ
ฝันแม่นกับ
ค่ะ
คุณแม่ขวัญอยู่นำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นโอกาสดีเลยนะคะจะได้มาถามคุณแม่ทั้งสองเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ว่าสิมีแนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ คุณแม่ค่ะคุณแม่
ควรคือเอาไปแล้ว
แม่ขวัญเอาไปแล้วก็ได้เห็นแม่ขวัญก็ดีใจเลยค่ะ เฮ้ยแม่ขวัญฝันดีบ่เนาะค่ะ
ฝันดีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าจักสิถือตัวใด
ค่ะ คุณแม่คะ
แต่ของหมู่มันหลายตัว
คุณแม่ คุณแม่เอาแมสออกรถค่ะ เพื่อจะได้เห็นหน้าสวยๆของคุณแม่
โอ้เดินจากเบิ่งเนาะ
เอ้ยนั่นล่ะค่ะ
น้องพัฒนา
ค่ะ ฝันว่าจังไดคุณแม่ คุณแม่ฝันว่าจังไดคะ
ฝันว่าตึกปลา
โอ้ ได้บ่แม่
ได้ตัวผู้ตึกกับตึกขึ้นกับผู้ตักแม่นยายสามตัก
โอ้
ปลาน่ะป้าเป็นคนตัก
ค่ะ
แต่ย่อเป็นผู้แม่เป็นผู้ย่อ
โอ้ ตึกสะดุ้งบ่คะ
ตึกสะดุ้ง
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าสิถือบ่ล่ะเฮ้อแม่คือเป็นผู้ย่อแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้ตักเด้
ก็สิบ่ได้นำกันอยู่บ่คะแม่
จังว่านั่นล่ะ
ค่ะ โอ้
ปลายังคะแม่
ทุกอย่างป่าที่ย่อ
ค่ะ
จากห้วยเว้าง่ายจากห้วยจากคลอง บ่ได้แม่นสาเด้
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เป็นห้วยเป็นฮ่องเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าเป็นห้วยเป็นฮ่องนี่ก็คือว่าเป็น
เออ
ห้วยเป็นฮ่อง <laughs> ค่ะ เพราะว่าบ่ได้อยู่ในสาคันอยู่ในสาเราสิได้เลี้ยงไว้เนาะค่ะเนาะ
เป็นคลอง เออ เดี๋ยวท่านผู้ชมสิแบบสับสนเป็นคลองนะคะ
ค่ะ สับสนเป็นคลอง เออแม่นค่ะ
ค่ะ
แม่หมูก็
ซื้อตามคลอง
ภาษา
สับสน
ล่ะ
อีสานกับภาษา
ภาษาอีสานก็คือว่าห้วยเนาะค่ะเนาะ
นี่เราเนาะค่ะเนาะ ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
ก็นั่นล่ะ
แม่เกียรติก็
ก็ห้วยนั่นล่ะ
<laughs> สับสน ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้ามาถามคุณแม่กันเลยเนาะค่ะว่าคุณแม่เพิ่นฝันแม่นเนาะค่ะว่าคุณพ่อเพิ่นมาให้บอกตัวใดได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแม่น เพิ่นฝันได้ตัวเลขเนาะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยมาถามแม่นบ่
ค่ะ
เอาเราก็มาฟังไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะว่า
ค่ะ
คุณแม่ฝันว่าจั่งใดคะ <laughs> เอาคือหัวเนาะบาดนี้
อยากได้ความฝันแม่ซะบ่เออ
แม่นค่ะแม่ลูกก็เลยได้มาหาแม่เนาะค่ะค่ะแม่ฝันว่าจั่งใดเว้าสู่
เออ
ลูกฟังแหน่ค่ะ
คันอยากได้ฟังจะฟังแม่ก็สิบอก
จ้า
ขั้นแรกนี่แม่ฝันนะ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่เฮียนนี่จัดงานจัดงานแต่งละลูกสาว
อ๋อค่ะ
ได้2 คืนผ่านมา
ค่ะ
บัดนี้พ่อกับผู้ที่เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นก็เลยมาเข้าความฝัน
ค่ะ
ว่าเป็นหยังคือให้ลูกสาวแต่งงานที่เรียนบ่ทันได้จบ
โอ้
เออ
แต่ว่า
เพิ่นเลยเครียด
แต่ว่าน้องก็ได้แต่งงานอีหลีแม่นบ่ค่ะคุณแม่แต่งอีหลีเนาะค่ะเนาะค่ะ
จะแต่งอีหลี เป็นหยังคือให้ลูกแต่งงานคือเรียนบ่ทันได้จบ
ค่ะ
แม่ก็เลยตอบว่า กะสร้างหัวมันเถอะมันตามสมัยเขา
ค่ะ ค่ะ
กับเครียดเพิ่นก็มีนอนเครียดนั่นล่ะนอนเครียดมีเป็นน้ำหูน้ำตาไหลออกเป็นเลือด้
โอ
ไหลออกปากไหลออกตาเครียดหลาย
โอ้
เว้ามาขนคิง้ลุกเลยเนาะค่ะ
โอ
เครียด
โอ้ขน
แม่หมู
หลาย
คิงลุกเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เป็นตาย้านน่ากลัวมากๆเลย
แม่ก็เลยปลอบใจแม่ก็เลยปลอบใจว่าก็สร้างหัวเขาถอสมัยเขาสมัยเขา
ค่ะ
สร้างหัวมันถอว่าซั่นก็เลยมือไปเศร้าใส่บ่เครียดใส่เมียเราเครียดใส่เราเครียดใส่ยายบัดนี้
ค่ะ
ยายก็บ่ได้หยังหลายดอกกับคนก็บ่มักคุยกันเว้ากันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกว่าอ้าวพ่อตัวแดงเพิ่นซื้อพ่อตัวแดงเนาะเอาพ่อตัวแดงบ่ได้เลขมาบอกว่าซั่น
ค่ะ
อืมปานนั้นยังถามเลขกันเนาะค่ะในความฝัน <laughs>
แต่ว่าเพิ่นก็แนวผีกับคนถามกันก็บ่ค่อยอยากเว้าง่ายๆจังซี่ดอกเปรียบเทียบซื่อๆเปรียบเทียบซื่อ
ค่ะ ค่ะ ก็บ่ลืมเนาะค่ะ แม่นสิเครียดปานใดก็บ่ลืมถามเลขแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกว่าซื้อเอารถ 14
โอ้
อืมตัวเดียวนะคะ
ตัวเดียวเลยแม่นบ่
แล้วก็เลยหันหน้าหนี
ค่ะ
เพิ่นก็เลยหันหน้าหนีรถแม่ก็เลยสะดุ้งขึ้นเลยก็เลยจื้อเอา
ค่ะ
อืม
แต่เก่าขัดฝันยังเสียมเคยฝันคิว
ค่ะ
ค่ะ โอ้เนาะค่ะเนาะ
ก็เคยฝันคิว
โอ้
แต่ว่าบัดซื้อแล้วว่าใส่ไว้แล้วก็มานอนนั่นก็เคยฝันดี
ฝันดีบ่ค่ะบัดนี้ซื้อแล้ว
ฝันดีวันคืนหนึ่งขันที่แม่นี่ฝันว่าได้ขี่ได้ท้ายเห็นขี่นี่จะถึงได้หวย
โอ้ค่ะสิถูกเนาะค่ะเนาะ
จะถึงหวย
ได้เงินหวย
ค่ะได้เงินหวยโอ้ค่ะ
กับเลียดฝันเห็นเลียด
ค่ะ อืม
เมื่อคืนว่านี่ก็เลยฝันเห็นเลียดหญิงเตยคือกันนะ
ค่ะ
น้องเขาอายุจักปีน้องเขาอายุ18
โอ้
18 ปี
ปีนะคะ
แล้วบ้านเลขที่ของคุณแม่นี่บ้านเลขที่เท่าใด
อายุ 18
90
90 โอ้ค่ะ
90นะคะ 90นะคะร่วมนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ บ่มีหยังหลายดอกก็มีซ้ำนี่ล่ะพ่อก็เรียกเป็นผีพ่อก็เลยหายหน้าไปเลย
โอ้ค่ะ
แม่
ได้จับเต็มเต็มเต็มไม้เต็มมือเลยบ่แม่
กับหยังโอ้ขี่วะ
ขี่ เออ
อันสุดนี่รถฝันว่าได้ขี่แล้วแต่ว่าก็มองเห็นอยู่แต่ขี่ลงสวมลงหยังนี่แต่ว่าก็บ่ได้เหยียบ
โอ้ค่ะ
ก็มองเห็นอยู่กับซองมึงอยู่
ค่ะ
ตามลัทธิของคุณแม่นี่บ่ว่าสิเหยียบหรือว่าสิเห็นหรือว่าจั่งใดคันคือว่าเห็นขี้เห็นตดแล้วนี่ก็คือว่าสิโชคดีเนาะค่ะเนาะ
คือโศก บ่โศก
โอ้ค่ะ
บ่โศกหลายก็โศกหน่อย
ค่ะ
หน่อยก็ฝันเห็นขี่ก็ได้เหยียบนี่
ค่ะ
คนนาย
ก็เลยมั่นใจแน่
โอ้มั่นใจเนาะ
คุณแม่เพิ่นจัดหนักแล้วเด้แม่หมูจัดหนักแล้ว
แม่ก็เลยมั่นใจอยู่ก็เคยซื้อถูกอยู่ทุกงวดคันฝันจั่งซี้ก็ได้
โอ้ค่ะเคยหมานนำ นี่เนาะค่ะ
<laughs>
อืมค่ะท่านผู้ชมก็ฟังเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ ก็ท่านผู้ชมก็ให้เพิ่นคิดเบิ่งค่ะถ้าเพิ่นมักก็ให้เพิ่นซื้อนำ
ค่ะ
ค่ะ
ให้พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็อยากแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
ซื้อโลดบอกเพิ่นนำโลดเออเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปนำแม่ใหญ่จอมว่าสิแม่จอมว่าสิ
เนาะค่ะ ค่ะโอ้
มันบ่หลายตัวมันตัวเดียวหนึ่ง
ค่ะ
แม่นอยู่
อืมอืม
14ตัวเดียวนะคะท่านผู้
อืม
ค่ะ
ชมแนวทางนะคะ
อืมลองกลับไว้แหน่กลับ 14 41 นี่ล่ะ
ของคุณแม่ฝันแม่นนะคะท่านผู้ชม ค่ะ
แม่เกดนะ
เป็นเพียงความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่เกดแม่เกดชอบบ่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มันก็งามอยู่ก็ซื้อ
เดี๋ยวก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะเลขตัวงามอยู่เนาะ
งามงามค่ะ แม่นค่ะงามอยู่เนาะแม่เกดเนาะ
ค่ะงามอยู่ค่ะ
แม่เกดก็พิจารณาเบิ่งนำเด้อ
ค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับแนวทางนะคะ
เอาขอบเออ
ค่ะ
ที่คุณแม่เพิ่นเอามาให้เนาะค่ะแม่หมู
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทางช่องแม่หมูก็ขอขอบพระคุณคุณแม่เด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะคุณแม่ก็อารมณ์ดีดีแม่หมูก็อดหัวบ่ได้คือกันเนาะค่ะเนาะย้ำให้ท่านผู้ชมฟังอีกนะคะคุณแม่ว่าตัวใดค่ะตัวเดียวโคโลนั่นค่ะ
เออ เออ 14
โอ้ค่ะ14 เนาะค่ะท่านผู้ชมคือสิได้ยินกันทุกคนอยู่
อืม 14
เพิ่นบ่ได้เขียนแม่นบ่แม่
เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
บ่บอกได้ยินเต็มหูเลยเออบอก
บอกเลย
ได้ยินเต็มหูเลยเนาะค่ะ
ได้ยินเต็มหูเลยว่า 14ตัวเดียว
14ตัวเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ แม่ก็เลยรัดไว้อยู่ดอก14 41ล่างบนนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ
เออ
ค่ะ
14ตัวเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะคุณยายเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็
เอา
ขอขอบพระคุณเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมคลิป
ท่านผู้ฟังก็ขอให้มีคนเออโชคๆลาภๆนำกันมีโชคมีลาภ
ค่ะ ค่ะให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆเนาะค่ะถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่17มกราคม65เนาะค่ะเนาะค่ะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะค่ะ
เอาโชค
สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ